มาอยู่ที่ บ้านหัวตะพานเพื่อนบ้านหัวตะพานหมู่สิบเอ็ด เราอยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศ แถวๆบ้านนอกเราว่า เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยเนาะเพื่อน หัวตะพานเนาะพิกัด บ้านหัวตะพาน ตำบลพิรามอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองมาประมาณสิบเก้ากิโลกว่าๆเกือบยี่สิบกิโลเพื่อน เกือบยี่สิบกิโล ชาวบ้านตรงนี้เป็นเขตของชนบทแถวๆจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเนาะตรงนี้หมู่บ้านอยู่กลางทุ่งนาเลย ชาวบ้านก็จะมีอาชีพทำ ไร่ทำนาเนาะ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เพื่อน ปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูทำนานะเพื่อนวัวควายก็หากินใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้เนาะแถวๆทุ่งนา วัวควายก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละเพื่อนไม่ได้ เป็นชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่เนาะเพื่อน เสียงวัวดังแล้ว เรียกหากันเนาะเพื่อน อันนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านเนาะเสียงดังจากหมู่บ้านเข้ามาเพื่อน แถวนี้ก็จะเริ่มไถนากันแล้วเนาะนี่เริ่มหว่านข้าวแล้วเพื่อน อันที่เป็นสีเขียวๆก็เป็นทุ่งนาที่ยังไม่ได้หว่านข้าวเนาะ วัวควายก็จะกินหญ้าตรงที่ยังไม่ได้หว่านข้าวเนาะ นี่ตรงนี้ไถนาแล้วเพื่อนนี่รถกำลังไถนาอยู่เริ่มไถแล้วนี่ เหลืออีกแค่ไม่กี่แปลงเพื่อนตรงนี้ที่เป็นสีเขียวๆเป็นหญ้าอยู่ เป็นทุ่งหญ้าเนาะ ในทุ่งนาเนาะเพื่อน แต่รถไถก็กำลังเร่งไถนาอยู่ นี่หว่านไปบ้างแล้วบางส่วนเนาะ เริ่มหว่านข้าวไปแล้วบางส่วนยังเหลือ ก็เยอะเหลืออีกไม่มากเพื่อนเหลืออีกแค่ไม่กี่แปลงก็จะไถเสร็จแล้วนี่ ฝูงควายก็เร่งกินหญ้า ฝูงวัวก็กำลังปล่อยออกไปให้กินหญ้าเพื่อนชาวบ้านต้องมาเลี้ยงเนาะ ทุกวันนี้ต้องมานั่งเลี้ยง นั่งเลี้ยงทั้งวันเนาะทุกวันนี้ เพราะว่าชาวบ้านก็หว่านข้าวแล้วเนาะ บางส่วนก็งอกแล้วบาง บางแปลงก็เพิ่งหว่านยังไม่งอกเนาะ วัวเรียกหากันอยู่ <laughs> บางคนก็ชาวบ้านบางคนก็เกี่ยวหญ้ามาให้กินที่บ้านเนาะ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยไปไกลเนาะอยู่ที่สวนในบ้าน ก็เกี่ยวหญ้าใส่กระสอบมา เป็นชีวิตประจำวันของชาวบ้านที่นี่เนาะเพื่อน บางคนก็ปั่นจักรยานใส่หญ้ามาใส่กระสอบมาหลังจักรยานแบบนี้เนาะเอาไปให้วัวกินหญ้า ที่สวน รอบบ้านเนาะเพื่อน เพราะว่าแถวทุ่งนาก็ต้องมาเลี้ยงต้องมานั่งเลี้ยงทั้งวันช่วงนี้ ข้าวของชาวบ้านก็เริ่มงอกแล้ว เลยปล่อยไปให้กินหญ้าเองไม่ได้เพื่อนต้องไปนั่งเฝ้า ชาวบ้านก็บางคนก็ ไม่อยากไปนั่งเฝ้าทั้งวันในทุ่งนาก็เลยต้องเกี่ยวหญ้ามาให้กินที่สวน บรรยากาศแถวหมู่บ้านเนาะตอนนี้ บางคนก็กำลังปล่อยวัวออกไปเนาะเนี่ย เป็นชีวิตประจำวันของแถวชนบทนะเพื่อนแถวบ้านนอกจริงๆนะตรงนี้ เราได้มาชมบรรยากาศแถวบ้านนอกนะเพื่อน วันนี้ อากาศดีมากแถวบ้านนอกเรา แถวแถวชนบท ห่างไกลตัวเมืองเนาะ นี่วัวกำลังเดินไปนั่นเพื่อน ไปหากินหญ้าเนาะ ส่วนมากก็จะหว่านข้าวแล้วเพื่อนนี่รถไถนี่ รถก็ขนข้าวไปบางทีก็ ขับกลับบ้านนะเพื่อน ขนข้าวไปไว้แล้วก็ให้เขา ส่วนมากก็จะจ้างคนหว่านเนาะเพื่อนเพราะว่าไกล ทุ่งนาจะเยอะเนาะเพื่อนนาเยอะก็หว่านเองไม่เสร็จเนาะ ต้องจ้างคนให้หว่านด้วย ขนข้าวไป ใส่รถไปให้ คนหว่านที่ทุ่งนาเนาะ รถไถก็ไถนา ไปเรื่อยๆ ฝูงควายก็กินหญ้าไปเรื่อยๆในทุ่งนาเนาะ เจ้าของต้องมานั่งเฝ้า นั่งเลี้ยงอยู่ทั้งวัน ทุกวันนี้ เพราะว่า ข้าวก็เริ่มงอกแล้วในทุ่งนาเนาะ ถ้าปล่อยเหมือนแต่ก่อนก็ไปลุยข้าวคนอื่น <laughs> ทำให้ ก็ลุยข้าวข้าวก็จะมีรอยวัวรอยควายเต็มไปหมดนะเพื่อน ก็เลย ทำนาเหมือนกันก็เลย รู้นะเพื่อนว่าเป็นยังไง ก็ อยู่ที่สวนดีกว่าเนาะไม่ต้องปล่อยออกไปเนาะบางทีเยอะก็ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ ก็อาจจะไปลุยข้าวคนอื่นได้อันนี้ก็ เป็นชีวิตประจำวันของคนที่นี่เพื่อน ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ อาจจะมีลงบ้างแต่ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนก็เข้าใจกันเนาะ ทำนาเหมือนกันเพื่อนเลี้ยงวัวเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ยังไม่ได้หว่านเพื่อน ชีวิตประจำวันของชาวบ้านแถวชนบทบ้านนอกเพื่อนๆปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำไร่ทำนาเนาะ เป็นเกษตรกรส่วนมากแถวนี้ ไม่ได้ปล่อยไปไกลเพื่อน ไปไกลไม่ได้เพราะว่า ทำนา <laughs> ต้องทำนาด้วย บางคนก็ต้องไปหว่านข้าวด้วยก็เลยปล่อยวัวปล่อยควายไว้ตรงนี้ก่อน ให้เขาหากินหญ้าแถวนี้เนาะ ที่อื่นๆเขาก็ไถนากันหมดแล้วเนาะ ไม่ค่อยมีที่ให้กินแล้วตอนนี้หญ้า ก็ไม่ค่อยมีเนาะ อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านตรงนี้ ก็ยังดีที่มีที่อยู่ เหลืออยู่บ้างในตรงนี้เนาะเพื่อน พอได้หากินได้บ้างนิดๆหน่อยๆใกล้ๆหมู่บ้าน ฝูงควายก็เร่งกินหญ้านะวันนี้แดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพื่อน รู้สึกว่ามีเมฆหมอกเมฆไม่ใช่เมฆหมอกเนาะ รู้สึกว่ามีเมฆดำเยอะมาก วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะตอนเช้า อากาศกำลังเย็นอยู่ลูกควายตัวเล็กๆกำลังเร่งกินหญ้าอยู่ตรงนี้
รองประธานสภา
เสียงอาจจะดังเข้ามาเนาะเพื่อน เสียงจากหมู่จากวัดเนาะเสียงจากบ้านหมู่บ้านบ้าง วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายไกลเนาะอยู่แถวๆหมู่บ้านตรงนี้
เปิดงานกตาเต้าเรียมต่อ ตกลงกับเต้าตรามุนหนอ คนเจอ พนักงานที่มารับมุนก็เลยเจ้ากัน ประกาศก็เลยมันบางโม ทางน้องตู้ว่าตัวเจ้าก็ขับบางปูเยี่ยมบอลบรรพบุรุษจากจากเดิมเรา ก็ขอบคุณแม่เอาบางโอนบ้านเจ้าแม่ออนคุณแม่เอาบางโอนที่เคยมันบ้านเจ้าก็มันก็เลย เพราะว่า